แปลไทยได้เพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เออ ทำไมถึงไม่พูดล่ะ ฉัน เมื่อกี้พูดมากอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ก็แปลว่าใครล่ะ รีบพักผ่อนซะ วันนี้ฉันจะเฝ้าอยู่ข้างนอก เฮ้ย ใครกัน มีคนมาแล้ว พี่ขอร้องล่ะ ช่วยซ่อนตัวหน่อย ฉันจะไปรับหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้ว ใครมากดกริ่งไปเรื่อยกลางดึกกลางดื่น มันน่าสนุกมากเหรอ หยางซู่ เย็นเย็น คุณลุง คุณมาได้ยังไงคะ เหมือนจะสัมผัสได้ว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังนะ ฮะ นี่เธอทำแบบนี้ได้ไงกัน ทิ้งของใช้ส่วนตัวเรี่ยราดไปซะทุกที่เนี่ย คุณลุงมาดึกๆดื่นๆแบบนี้ มีธุระอะไรงั้นเหรอคะ ก็เพราะเรื่องเธอกับคุณชายหยางนี่แหละ โตขนาดนี้แล้วยังเอาแต่ใจเหมือนเด็กน้อยอีก แกนี่มันไม่เข้าใจอะไรเลย ฮะ จะฟ้องเก่งไปถึงไหนเนี่ย จริงเยี่ยนฉันกับคุณลุงหยางเป็นเพื่อนรักกันมาหลายปี ถ้าเราตระกูลสนิทกันมาก ไม่อาจทำให้เกิดเรื่องบาดหมางกันได้เด็ดขาด และครั้งก่อนหน้านี้ ที่ทำให้คุณหยางขุ่นเคือง แก้วขอโทษก็ยังจริงใจซะ เรื่องนี้จะได้ผ่านไปสักที คุณลุง ก่อนหน้านี้หยางสู้ทำหนูเสียชื่อมากแค่ไหน คุณไม่รู้เลยเหรอคะ เสียหาย เพื่อนๆของฉันแค่หวังดีเลยไปชวนเธอ มันผิดตรงไหนกัน ฉันชวนเธอไปเที่ยวด้วยกัน ที่ชั้นบนมันผิดงั้นเหรอ จริงเยี่ยแกทำให้คนอื่นเขาลำบากใจสิ ขอโทษ คุณลุงครับ ผมเคยบอกไปแล้วไงว่าหล่อนชอบด่าผมต่อหน้าคนอื่น ก่อนหน้านี้ยังร่วมมือกับคนอื่นทุบตีผมอีก แค่คำขอโทษคำเดียวมันจบแล้วอย่างนั้นเหรอ เกียรติของตระกูลยังไม่มีแล้วหรือไง อีกอย่างพ่อผมเคยบอกไว้ว่าจะต้องแต่งงาน ต้องแต่คนเพียบพร้อม นิสัยอย่างลู่ยิ่งเยี่ยนเนี่ยเธอเหมาะสมแต่ก็ตระกูลอย่างผมตรงไหนเนี่ย นอกเสียจากเธอต้องคุกเข่าคำนับผม3 ที นาย ได้สิ งั้นนายขุดหลุมฝังตัวเองก่อนเป็นไง รอนายตายไปแล้ว ฉันจะไม่เพียงแต่จะคุกเข่าคำนับนายนะ ฉันจะเรียกนายว่าบรรพบุรุษด้วยเป็นไง เธอ คุณลุงดู ผมคิดว่าวันนี้ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะ อาสู้ ด้วยความสัมพันธ์ของพวกเราทั้งสองตระกูล คนไว้หน้ากันหน่อยก็ดีนะ ยังไงซะ ปกติหล่อนก็จะเที่ยวเล่น พ่อแม่ของเธอก็เสียชีวิตไปนานแล้ว กลัวว่าจะไม่ได้รับผลกรรมก่อนงั้นเหรอ ใส่หัวไป ออกจากบ้านของฉันซะ ถ้าพูดมากกว่านี้ ฉันจะเอาน้ำร้อนลวกปากนายซะ ลูกจิงเยียนเธอบ้าไปแล้วเหรอ อาชูไม่เป็นไรใช่ไหม เฮ้อ สมน้ำหน้า คุณลุง ลู่จิ่งเยียน ปกติฉันสปอยแกเกินไปสินะ แกถึงไม่รู้อะไรควรไม่ควร เมื่อกี้ลุงบุ่มบามไปหน่อย ที่จนหลานเจ็บละสิท่า จิงเยียน ก่อนหน้านี้ลุงเคยบอกไว้ว่าจะดูแลหนูให้เป็นอย่างดี แทนพ่อแม่ของหนู ยังไงล่ะก็เป็นคุณหนูใหญ่ทายาทตระกูลลู่อยู่วันยังค่ำ ตอนนี้หนูรับประกันได้เลย ว่าเราให้โครงการของพี่รองสำเร็จแล้ว หนูต้องการอะไรลุงให้หนูได้หมดเลย คุณลุงคะ ถ้าหากพ่อแม่ยังอยู่ ถ้าพวกเขามองเห็นภาพนี้ จะเสียใจกับหนูหรือเปล่านะ แก แกนี่มันเลี้ยงเสียก้าวถูกจริงๆ คนน่ะนะ บางครั้งก็ได้เจออุบัติเหตุเล็กน้อย หรืออุบัติเหตุที่ไม่สามารถควบคุมได้ อย่างนี้ที่ฉันหน้าด้าน เลยไม่มีความรู้สึกอะไร เอาล่ะ ฉันง่วงแล้ว จะกลับไปนอนแล้วนะ ดื่มด้วยกันสักแก้วไหม ได้สิ ทนายเซิ่งเปิดไวน์ราคาแรงขนาดนี้เพื่ออยากปลอบฉันใช่ไหมล่ะ ฉันปลอบคุณไม่เป็นนะ ทนายเซิงงั้นฉันจะเล่าเรื่องตลกให้คุณฟังดีกว่า คุณลุงของฉันนะ ถ้าเมื่อก่อนฉันเป็นเหมือนไข่มุก ที่เขาเคยถนอมเอาไว้ อาหารอร่อยๆ เสื้อผ้าสวยๆ เขาเป็นแค่ฉันต้องการ เขาไม่เคยทำให้ฉันไม่พอใจเลย แม้แต่คอนโดสุดหรู ราคาหลายล้าน เขาแค่ฉันต้องการบอกว่าจะซื้อ ก็ได้ซื้อภายในพริบตาเดียวเท่านั้น แต่ก็เป็นคนหนึ่งคนที่ถึงขั้นตบหน้าฉันต่อหน้าไอ้ขยะ ทำให้พ่อแม่ของฉันต้องอึดอัดใจเพียงเพราะธุรกิจเหมือนกัน พี่ว่ามันน่าขำมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เอ๊ะ คุณไม่ได้หัวเราะเลยนี่ ดูเหมือนไม่ค่อยตลกสินะ คุณว่าโลกใบนี้มีเรื่องตลกอะไรที่สามารถทำให้คุณหัวเราะออกมาได้งั้นเหรอ บางทีอาจจะเป็นรอยยิ้มของเธอละมั้ง คุณว่าไงนะ เสียงเบามากเลย ฉันฟังไม่ค่อยชัด เซิงเซียน ฉันเหนื่อยมากเลยล่ะ คงดื่มไปเยอะแล้วแน่ๆ ยืมไหล่พิงหน่อยแล้วกันนะ แค่แป๊บเดียว อ้าวจริงด้วย ถ้าหากยืมไหล่คุณมาร้องไห้ จะเก็บเงินหรือเปล่าเนี่ย เก็บเงินสิ แต่เธอคือข้อยกเว้น